The nights getting colder.
อีซูซุนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ หลังจากเปิดตัวไปแล้วยอดจองก็ถล่มทลายเลยนะคะ วันนี้นะคะปลื้มจะพาทุกท่านนะคะ มาดู สี่ ประตูค่ะ รุ่น S นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ จะเป็นรุ่น S นะคะ ส่วนปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นรุ่น เอส ดี เอ นะคะปลื้มจะพามาดูนะคะว่า อะไรที่แตกต่างจากปี สองพันยี่สิบสาม บ้างนะคะ ส่วนคันนี้เลยกระจังหน้านะคะจะเป็นแบบใหม่และฝากระโปรงก็จะเป็นแบบใหม่นะคะ ให้มิติความหรูหราดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟท้ายก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะ แต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือภายในห้องโดยสารนะคะ จะมีหน้าจอนะคะ จากเดิมก็คือ เจ็ด นิ้วในส่วนของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ จะเป็น แปด นิ้วเลยนะคะ ทุกรุ่นนะคะมีรถนะคะ เริ่มที่จะทยอยให้ลูกค้านะคะ พร้อมรับแล้วนะคะ ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สี่ ประตู แคบรุ่นเตี้ยหรือรุ่นสูงนะคะ ก็โทรเข้ามาหาปลื้มได้เลยนะคะปลื้มอยู่ที่ระยองอีซูซุเซลส์นะคะ สาขาปลวกแดงค่ะ
My whole world just keeps getting colder. That's when I remember what you said. I follow you through the night. I am here by your side. Promise.